หลาข้านได้เตรียมอุปกรณ์ แห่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  ไปใส่ อาจารย์เอ๋
เอ้า มานี่มาสวัสดี FC แล้ว เนี่ย มันจะเอาลูกขึ้นไปนอนห้องใหม่ ตอนนี้จะเอาลูกขึ้นไปนอนห้องใหม่นะคะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋คนเนี้ย
ก็เอ๋ สวัสดีครับก่อนครับก่อนทุกครับ ครับ สวัสดีครับก่อนเร็วๆยกมือไหว้ อย่าบอกเงี้ย ครับก่อน
จีบ
ครับก่อนเอาเร็วๆเอาต้องทำให้ดู
จีบแล้ว จีบแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ ครับเร็วๆครับ
สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับ ครับเร็วๆจะเป็นคนองค์ไปนั่น
สวัสดีครับ
อย่ามาดไงอะไรบ้า อุ้ยโซ่พุ่งเลยบ้าเนี่ยอย่าทาไงปานนั้น เหม็นไหมเหม็นปลาร้าไหมเหม็นไหมเหม็นปลาแดกไหม
จะมันหอม เหม็นวะเหม็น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 ยังไงเหม็นเหม็นยังไงเหม็นปลาแดก
เหม็นไหมเหม็นยังไงก่อนเหม็น เหม็นปลาร้าเหม็นปลาแดก เหม็นเหม็นเหม็น
เหม็นนม
มือหนึ่งคนแรกสวดดูบ่พี่น้องพ่อใจเจ้าบ่
เหม็นนมเพิ่นไปเข้าน้ำเพิ่นเลยย่างหา
ถูกใจเจ้าบ่เอาคนแรกสวดสามเทียละมือนี่ เหม็นบ่ลูกเอาเหม็นเหม็นยังไงเหม็น
เหม็นเหม็น
เหม็นบ่
เหม็นเหม็น
ดีว่าลูกเหม็น
เหม็น แต่นี่อยากนอนนี่
ฮะ ทุกครับก่อนทุกครับ ทุกครับ
เหม็นแล้วเหม็นเหม็น
หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด พ่อใจคักจ้าแล้วอุ้ย เจ้าจะไปจำใครมาเลยเด้ ใจ เพิ่นนั่งเบิ่งเอื้อยเล่นน้ำเพิ่นเล่นน้ำมันเล่นข้าวเดียวอันเขาบอกว่าให้ขึ้น มันสิบ่สำบายไปอาบน้ำไปเด้บ่ได้งอแงเด้นี่ ถ้าเขาว่าให้ขึ้นนี่ขึ้นคือเล่นเล่นน้อยเดียวก็พอใจแล้วเล่นลงน้ำน้อยนึงก็พอแล้ว ถ้าไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็มานั่งกินนั่นเขาเบิ่งเอื้อยเล่นน้ำเซ้ออยู่หูค่ะ
คุณยายไปอาบน้ำบ่ จังน้อยคุณยายก็ลงมาเอา
คุณยายไปอาบน้ำคุณยายกัน
มาโจมกันไปนอน
นอนกับแม่นะวันนี้นะนอนกับแม่นะ เราจะบันเทิงกันนะ เราจะบันเทิงกัน
ไม่กินตาเธอจะหลับแล้วจ้ะ
บันเทิงสามคนแล้วนะ
คนตาเธอหวานก็เหลือเกินพอตาเธอจะหลับแล้ว
ตาชมตาหวานตาชมตาหวานตาชมตาหวาน เสียง่วงครับ เสียง่วงครับ
กินไม่ได้ครับมันแข็งครับ
ตักตวงความสุข
กินไม่ได้เหม็นเหม็น
บอก ไปใช้กันมานี่
กินไม่ได้เหม็น
ไปใช้กับบ่ได้
เหม็น
นับมื้ออันสิได้ไปเมืองนอกอีกบ่กี่มื้อ
เหม็น
ก็เลยอยากอยู่กับลูกคักๆอยากอยู่คักๆตายแล้วค่อยไป2
เหม็นเหม็น
อาทิตย์เคยอยู่ไหนเอา
เหม็นเหม็นเหม็น
ความว่าไปยุโรปไปหยังก็ดีอยู่ดอกก็ไปเที่ยวไปทำมันงานไปหยัง แต่ว่าความคิดฮอดลูกนี่มันที่หนึ่ง
เหม็นเหม็นเหม็น เหม็นบ่
มันใจสิขาดแต่เนี่ยมันคิดฮอดคนนี่มันแหงไปตัดสั้นนี่ วิดีโอข้อมานี่แหงแบบโอ๊ยกูอยากมุดโทรศัพท์เข้าไปดมลูก
นาริตะดูทีวีจ้า
เจ็ดอาจจะถึงเจ็ดอาจจะถึงเจ็ดอาจจะเหม็นบ่ลูกเหม็นบ่ เหม็นเหรอปลาร้าเหรอ
ทะเบียนเอาผ่าน6772จ้า
Dream
บอกเป็นแนวคณะเป็นฝัน ทะเบียนอหย่าง
นั่งบ่ลูกนั่งนี่บ่ นั่งตัวบักหลาบ่ เอาไปด้วยค่ะมาฉันเอาไปบ่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าก็จะเป็นก้าวแท้
ผมตาเนี่ยไม่ห้าวดีเลย
มันจ่าเงิน
พี่ลิตาอยู่หน้าทีวีเขาเล่น เกมอยู่เห็นอย่างบุ
พี่พิตาเอ้ย จะนอนกับพี่แพรวไหมคะ ก็เป็นครับ พี่แพรว
จีบ
พี่แพรวค่ะ
จีบจีบแล้ว อยากนอนแล้ว
นี่จ้ะ
ไปบ้างปะ ไปหายายปะไปบ้าง
เจ้านายย่ายกับไม่เอาดอก อะไรคะน้อง อะไรคะน้องลิตา ว่าไงคะน้อง เอาให้มากันคือน้องนั่นน่ะ
โทรศัพท์แล้ว
โอ้ยยุ่งยุ่งยุ่งตัวบักไงนึงตัวทอกล้วยตูนี่ คุณแม่พักผ่อนนะคะท่าน
เงียบปาก
ตัดเสร็จหรือยังพี่ป่ะ
ยังน่าจะทำ ได้แต่แบบเป็นสื่อๆยังไม่ได้ใส่แบบว่าลูกเล่น นี่โดดเด้ง
อย่าเปล่าไปใจหลายตัดเป็นเรื่องร่างกับทรงปัญหามันได้แก่มันจะเสียเวลาตัด
ก็ยัง ก็ตัดเดี๋ยวจะให้แม่ดู
เรียงลำดับเหตุการณ์แล้วก็ใส่ดนตรีต้องแรงก็แรงไปแค่นั้นแหละ
ใช่
อย่าฝากใส่เอฟเฟกต์อย่างไร
โอเค
ตัวมันสูงมาเลยบ่เห็นหน้าคน เอาน้องด้วยลูกแล้วก็เอาน้องไปเล่นด้วย ให้น้องดูด้วยให้น้องดูด้วย เออ นั่งน้ำกันลูก นั่งน้ำกันเด้อ ครับ ซ้ำกันได้นี่ ชี้ซ้ำกันแล้วเนี่ยนั่งเฮี้ยงกัน อะไรลูก อะไรคะ ทำปลาแดกแล้ว อะไรคะ
เบียร์หวานสลัดสูบบ่ดีกันเนาะ ยุ่ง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 
อุ้ยยุ่งยุ่งยุ่ง
โอ้ยยุ่งยุ่งยุ่ง
ปิดไหม
อุ้ย
โอ้ยผู้ใดเปิดไว้อาสวาอยู่
ไม่รู้จังว่าปิด
เออตียุ่งแล้ว
โอ้ป้าป้าทั้งหลายแหล่นี่เฮ้ย คุณน่ะบินพึ่งพึ่งยุ่งยุ่งนั่นน่ะ
โตบักไง
เปิดประตูแล้วว่าปิด
ตีตีตียุ่งแล้วตียุ่ง
แม่ตียุ่งเลย
ตีเปี้ยตีเปี้ย
ป้าป้าทั้งหลายแหล่นี่
เออ ป้า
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 ก็กินไปหนึ่ง
กินแล้ว
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว ลาเศร้าแล้วลาอิ่มแล้ว
กินน้ำแดงของแพรมาเด้อ มาเด้อ อันนี้ยังนี่ผู้ใดซื้อยัง ผัดพริกปลาดุกเลยแซ่บดู ยุ่งลูกยุ่ง โอ้ย ลูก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 ไปพุ่นไป
มานี่มา
ไปพุ่นไปพุ่นเร็วเร็วยุ่งยุ่ง
นี่แต่มานี่เร็ว
โอ้ยกูสูนให้ ทั้งสองป่าได้บัดนี้ เปิดอ้าซ่าไว้จังได้ประตูยังบ่ปิด เอา ไปแม่ เอาแม่
ปุ่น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  ไปหาที่อื่นนะ
ให้ตาไปพุ่นลูกยุ่งกันอยู่นี่ไปพุ่นไป
ไปแยกของน้ำ